ให้เธอได้สัมผัสกับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค จะพาคุณผู้ชมไปเริ่มสัปดาห์กับโรคที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่สำคัญต่อมนุษย์เรา นั่นก็คือการนอนหลับนะครับ เพราะระหว่างที่เราหลับร่างกายจะนำสารอาหารไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ขับของเสียออก เพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน และคืนพลังงานสู่ส่วนต่างๆ โดยปกติคนเราใช้เวลาหนึ่งในสามของวันไปกับการนอนนะครับ ดังนั้นอาการหลับลำบาก หลับไม่สนิท หรือที่เราเรียกว่าโรคนอนไม่หลับนั้น จึงอาจจะส่งผลกระทบต่อร่างกาย และการใช้ชีวิตประจำวันของคุณได้เลยนะครับ และเราจะทราบได้อย่างไรว่าอาการนอนไม่หลับที่เราเป็นนั้นผิดปกติ และต้องปรึกษาแพทย์ ช่วงหน้าเรามาฟังจากคุณหมอกันครับ
ถ้าเป็นมากกว่า สาม ครั้งต่ออาทิตย์ขึ้นไป อันนี้จะถือว่ามีความผิดปกติ
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัสกับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
Health Check กลับมาช่วงนี้เราจะไปสอบถามคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านความผิดปกติจากการนอนหลับ ศูนย์นิทราเวช โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ แพทย์หญิงนฤชา จิรการลวสาร ถึงภาวะการนอนไม่หลับกันครับ
โรคนอนไม่หลับเนี่ยต้องบอกว่าแบ่งได้เป็นหลายสาเหตุนะคะ สาเหตุที่เจอเนี่ยบางทีที่เจอบ่อยๆอาจจะเกี่ยวกับภาวะความผิดปกติทางจิตใจ เช่น คนที่มีภาวะซึมเศร้า ภาวะความตึงเครียดนะคะ แล้วก็มีโรคนอนไม่หลับที่มีความเกี่ยวข้องกับภาวะอื่นๆ เช่น คนที่มีโรคปอด ตื่นมาหอบกลางคืน คนที่มีโรคเรื่องของต่อมลูกหมากโตต้องตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยๆ หรือว่าบางคนก็จะมีเรื่องของโรคนอนไม่หลับที่เป็นโรคนอนไม่หลับปฐมภูมิก็ได้ อันนี้จะพบในผู้หญิงวัยกลางคน หรือบางคนก็อาจจะพบว่าเป็นโรคนอนไม่หลับจากการใช้ยาบางอย่างที่อาจจะมีผลข้างเคียงทำให้นอนไม่หลับ ถ้าเป็นมากกว่า สาม ครั้งต่ออาทิตย์ขึ้นไป อันนี้จะถือว่ามีความผิดปกติ อันนี้ก็น่าจะเริ่มมาพบแพทย์ เราต้องมาซักก่อนว่าน่าจะมีสาเหตุซ่อนอยู่หรือเปล่าอะค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นโรคนอนไม่หลับปฐมภูมิ พวกนี้ก็รักษาโดยปรับปรุงพฤติกรรมหรือว่าทานยานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดพบว่ามีสาเหตุอื่นแอบซ่อนเนี่ย เราก็รักษาสาเหตุนั้นควบคู่กันไปด้วย อย่างเช่นนี้ถ้าซักประวัติแล้วสงสัยว่าเขาจะมีภาวะทางจิตเวชนะคะ ซึมเศร้า วิตกกังวล ภาวะนอนกรน หยุดหายใจขณะหลับ หรือว่าถ้าซักประวัติเอ๊ะเป็นจากยา ก็อาจจะลองให้หยุดยา เปลี่ยนยา ก็รักษาตามสาเหตุ แล้วก็ความเหมาะสม แน่นอนทานยานอนหลับส่วนใหญ่เราก็ทำให้เราหลับได้ แต่ว่ามันพบว่าทำให้การนอนหลับคุณภาพไม่ดีนะคะ ที่ส่วนใหญ่แนะนำก็คือเข้านอน เวลาเดียวกันทุกวัน ตื่นเวลาเดียวกันทุกวันนะคะ หลีกเลี่ยงการที่ทานอาหารใกล้เวลานอน หลีกเลี่ยงการอาบน้ำใกล้เวลานอนนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะส่วนใหญ่เราหลับอาบน้ำอุ่น อุณหภูมิร่างกายจะสูงขึ้น มันทำให้เรานอนได้ยาก เวลานอนควรจะเป็นอะไรที่แบบรีแลกซ์ ไม่ควรคิดหรือโฟกัสเรื่องอะไรนะ จริงๆแนะนำให้เป็นทำสมาธิมากกว่า คือแบบจิตใจว่าง ไม่คิดถึงเรื่องอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นจะทำให้เราหลับได้ดี แต่การไปโฟกัสนับแกะทำตารางงานพรุ่งนี้จะต้องทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย หรือวันนี้ทำอะไรไปบ้าง มานั่งคิด เนี่ยจะไม่แนะนำใกล้เวลานอนค่ะ
ยังไม่สายเกินแก้นะครับที่จะปรับพฤติกรรมก่อนนอนกันสักหน่อย วันนี้เรามีวิธีของแซมมี่มาโกเจ้าของหนังสือ The Good Sleep Guide ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ที่ช่วยในการทำงานของระบบนาฬิกาชีวิต และวงจรการนอนของมนุษย์ออกมาได้เร็วขึ้น แค่คุณผู้ชมหลับตาและกรอกไปมา สาม รอบ เหมือนกับลักษณะการเคลื่อนไหวของลูกตาขณะที่เราหลับนั่นเองนะครับ ง่ายๆแค่นี้ลองไปทำกันดูนะครับ แล้วกลับมาพบกับ Health Check รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรคได้ใหม่ วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ